ขออนุญาตนะคะ ด้านในคุณผู้ชม ข้างบนนั้นเป็นไม้นะ นี่คือพระตำหนักคำหยาดนะคะ ร่องรอยแห่งความเก่าแก่นะ เมื่อไม่นานนี้เองก็มีการแสดงแสงสีนะคะ ก็จะมีบรรดานก เขา อาศัยอยู่นะคะที่นี่ นี่เจอนกพิราบขาว สวยทีเดียว ด้านบนเป็นไม้นะคะคุณผู้ชม พระตำหนักคำหยาดอยู่ในเขตของตำบลคำหยาด อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะ เป็นสถานที่ พระเจ้าอุทุมพรนะคะท่าน ได้มาสร้างพระตำหนักคำหยาดไว้เพื่อเป็นการพักผ่อนนะคะในสมัย กรุงศรีอยุธยา ตอนปลายนะคะ